สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีแฟนคลับแฟนเพลง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ทุกทุกคนทุกท่านครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง กะครูไก่ลำเพลิน Official นะพี่น้องเนาะนะครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็มาจอดอยู่ที่ ริมถนนข้างถนนครับพี่น้อง เพื่อที่สิมาซวยข้าวซวยน้ำพี่น้อง นี่ล่ะ ร้านนี่ล่ะ เกียรติตัวกับจีวิตจีวิตไพ่กับถุงปุ๋ยคือแต่พี่น้อง
ได้ยินบ่ มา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 ซื้อปีกไก่มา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 ซื้อปีกไก่มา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 ปีกไก่บ้านเนื้อมันอร่อย
เออ
แม่อย่างละหนึ่ง อย่างละหนึ่ง ใจตั้งใจ มามี่เอาใหม่เดี๋ยวพ่อหากินน้ำกันสามคนเอาปีกบ่ เอาสัญญา เอาฉันกิน ฉันจะกินปีก อันนี้เนื้อ
นี่นี่อันนี้ แจ้งเลี้ยงคุยมีแต่แซ่บ
ปีนั่งบ่
แสดงว่าสุกซ้ำนี้เนาะ
เอาเล็ก
แม่กินข้าวกัน
เพื่อนี้ต่ำอหย่างอยู่บ่
เอา
อย่าลืมใส่
เอาตำบักทั่ว
อย่าลืมใส่เล็ก
ตำบักทั่วบ่เผ็ดเปรี้ยวหวานครับ
เอา กินนี่ย่าย
อ๋อกินนี่โอเค
ย่ายขอกินนี่
โอเคค่ะเชิญ
แถมไปเลยสองแถมหนึ่ง ได้เนี่ย เรื่องนี้พ่อแม่ ว้าวหาไม่เจอ
เห็นว่าลูกไส้รอก็อยากหยอกซื่อๆนี่ล่ะ
เนื้อบ่คันมาเนี่ยค่ะ
ปูถ้าไปนั่งพุ่นก็ได้พี่สโนบีสาว
ตำเอาตำเนี่ยเอาตำไทยบ่แม่
นี่ว่าตำมันอยากกินตำบักทั่วสั่งไปแล้วบ่เธออยากหยังก็สั่งอีก
ตำมาทั่วกับตำไทยค่ะ
เอา สามคนสามตำเลยทีนี่
ข้าวเหนียวสามตำอย่าง
บ่ทันได้สั่งอยากกินข้าวน้ำ
เอาตำถั่วกับตำไทยจบ แบบนี้กลับ
บ่เผ็ดเปรี้ยวหวาน
เป็นนางกุดกลับ
ไปพอมานั่งพี่ เอามันทั้งหลังกันเป็นอันนี้ตัวนี้บรรยากาศคือดีแท้ เจบีด เจบีดบรรยากาศ
สวัสดี ได้มีป่ะแม่ ไม่ใช่
แวะซุยเขาพี่น้อง หิวข้าวแล้วเบาหวานขึ้นแล้วบ่ไหวแล้ว นี่ ช่วงบรรยากาศกินอยู่ข้างห้วยข้างห้วยข้างหนองสระ คิดฮอดบ้านนี่พี่น้องเห็นห้วยเห็นหยังจั่งซี้แล้วเนาะ
อันนี้ก็สิเป็นเขื่อนอหย่างนี้
เคลื่อนหยังคะ
เขื่อนลำปาวผู้บ่าวนั่นให้มาเจอ
เออเอาให้มันจบ
ไม่มีเหงาอายให้เห็นล่องลอยแล้ว
ตอนนี้เรากำลังมาถ่าย MV นะคะ MV เพลงใหม่ล่าสุดนะคะเพลงใหม่ล่าสุดของผู้จัดการนะครับ
เขียน เขียนอะไรเอ็มบี
เพลงยังเกาะสาวชุมแพตามแฟน บ่สาว
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเหรอ
บ่เอาอันสาวอัน สาวอุบลข้างไข่ อันสาวอุบลข้างไข่บ่าวนาคำไห้อัลบั้มชุดใหม่ล่าสุด
และเขาว่าชายไปมัน
อัลบั้มชุดใหม่ล่าสุดค่ะ
และเขาว่าชายไปมัน
เออ
และเขาว่าสาวไปมัน หน้าคำให้กำคอน
กำน้องบัวตัว
และสาวอุบลราชธานี นางแงนคอยท่าตั้งเครื่องเดือน
เออ แม่แล้วที่สมัครเข่าละ
น้ำใจชายโหดเหี้ยม คือผีป่าดอกสาตานเออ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 
ไปจากแม่แค้นเข่าตี แค้นน้ำเอาน้ำบ่สั่งน้ำบ่
แม่เริ่มสิเศร้ากินข้าวแล้วเหรอครับวะ
เออ
นี่ดีบอกคงว่าเวลาต่ำเนี่ย
แล้วก็ปิดอยู่นี่แหล้วว้าวสิหักมันเบียดโอ้ยโอ้ยจะเป็นอีหยังเนาะประคงเพิ่นเลยสิหักเบิ่งนี่พี่น้อง จะไปเฮ็ดอีหยังซะ
สวยให้พร้อมกันหน่อยให้
ก้าวถึงลงซี
ฤาษีเทา
ก้าวถึงลงซีเสาใส่บิกินี่อยู่กลางป่า
ยาทฤาษีเทานี่คือเราขึ้นมาเดี๋ยวเบิร์เลยท้ายคลิปไปปะ
สุดท้ายแล้วเนาะ
เขาเดี๋ยวเบิร์คนลืม มวนว่าสัน
เอ๊ะถ่ายคลิปอะ
พี่โก้ใหม่ปะ
ก็เปลี่ยนขึ้นไปบักสูงหนึ่ง
เราลงมาได้ลงมาได้อีหลีเลย ขึ้นไปเราลงมาได้มาที่นี่ ม่วนหลาย
เอาลงส่องเหรอปะ
บ่เฮาแบบถ่ายอันนี้
คลิปเรียวปะเดี๋ยวสิไปชม
บ่เออประมาณนั้นล่ะ
ไก่เป็นตัวก็แสบเลยไอ้ไก่
เสียบอยู่แต่ว่า
แต่แสบเนื้อมันฉ่ำเหมือนกัน
150พุ่นเด้พี่
บ่มี
ทิปได้เท่าไหร่ทิปมื้อนี้
ร้อยเดียว
ได้เท่าไหร่ทิปอะ
ตีบร้อยเดียว
ทิปร้อยเดียวก็ นั่นล่ะ ทิปร้อยเดียวคือสั่งหลายต่ำแต่คือบ่สั่งต่ำเดียว
แคนเซิลเนี่ยบ่
แคนเซิลแคนเซิลเอาตัดเอาเครื่องต่ำเลยบ่
ได้อยู่ตีน50 บาทตำ50
สติผู้ใดว่าต่ำผู้ใดว่าตีน50
เท่าไหร่
ฮะตีน70พูน
อย่าบาทมาขายแพงตีนร้านนี่ ตีนไหนคือมาขายแพงมันนี่ นี่
มื้อนี้ก็สิเดินทางไป ทีมงานสาวน้อยเพชรแพงมื้อนี้เฮาเล่นอยู่อำเภอชุมแพ
ชุมแพค่ะพี่น้องค่ะ
นะครับ จังหวัด ชัยภูมิเอาขอนแก่นเนาะ
ขอนแก่น ขอนแก่นจ้า
โอ้ขอนแก่นพี่น้องข่อยหลงแล้วลงหน้าลงหลังแล้ว
มันติดชัยภูมิมันติดอันนั้นติดภูเขียวชัยภูมิ
ภูเขียวชัยภูมิเกียงคอแล้วก็บ้านเจ
แม่ เออโคโคสี
โคกโพชัยค่ะ
โคโคไส้จ้า พยาบาลมาจอดเลยแม่นบ่
บอกว่าแม่น
แต่ว่าเสียตาตาคนตาแท่งตานี่หลายหมื่นแล้วเสียบน้ำตาไหล
คือว่าเซ็ตหน้าเซ็ตตา
น้ำตาไหลอาบแก้มไหลลงหอดแขววองพี่น้องค่ะ
อยู่ใส่น้ำยาเช็ดหน้า
บ่มีเซไปโหลดเอา น้ำเปล่าเสร็จ
ช่วยเขาซื้อน้ำซะก่อนพี่น้องพากันแวะช่วยเขาซื้อน้ำแล้วก็สิเดินทางกันไปต่อก็สิพากันไปหาหลับหานอน
มันสิไปนอนใส่ไก่เนี่ย
หาพักผ่อนหย่อนใจ ส่วนสิไปนอนไสนั้นพี่น้องเดี๋ยวจะรอชม อาจจะได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกัน
เอามันคือบ่มีน้ำยาเช็ด
นะครับ
เนี่ยทั้งรถ
คือบ่ถอดออกก่อนตาปลอมมันนะ
ถอดแล้ว
บ่ได้ถอด
บ่
เดี๋ยวมันก็ตาแดงดอก
ถอดไม่ใช่แน่เห็นหุงครับบัดนี้ใส่แว่นตาตัวบัดนี้
เอาเปล่า เอาลำให้ฟังก่อนพี่น้องว่าคือม่วนแท้เมื่อวานนี่ว่าซั่นฟังใหม่ดูว่าซั่นว่า
ม่วนยันโดดตีมาให้จักบาท
เอาก็สิได้อยู่นี่เด้
คือว่ามีมาไล่ออนไลน์อย่าง200 300คือว่ามีมาให้
เอาเพิ่นก็สิให้อยู่นี่เด้
สูตรแถล่ามจะเสียงแหบจะมานอนรับค่าเบาะ
เพิ่น ก็สิจ่ายให้อยู่นี่เด้ค่าตำบักหุ่งนี่เด้
เห็นบ่ ล่ามจะไล่สดบัดนี้
ฮะบ่
ล่ามจะมารับค่าเบาะกับว่าให้ค่าเสียงแหบเสียงอย่างเห่า
เอาใหม่เอาใหม่
ค่าอ่อนย่อคู่
คันเสียงม่วนนั่นเร็วๆผู้ชายกำลังสิมาเสิร์ฟแล้วนะยกไก่มาแล้ว
ก่อนสิไก่ไล่ห้องเฮือนซองต่อ
เฮียนเสาตอง
ให้สีดำกันเนี่ย
ก็ลำบ่ถือเขาบอกซื่อๆ
ก่อนสิไก่ไล่ห้องเฮือนซองตองฟ้าไม่ไผ่สโนเบลเอ้ยน้ำตาไหล เดี๋ยวคืนเอิ้นเบิ่งห้องใจกะมอยดอกเมื่อยลม เจ้าผู้ลบตรงลง สิได้หนีไก่ห้องไปนอนซ่อนอยู่ไก่ที เดี๋ยวคือ
คือหลง
เลี้ยวขึ้นไปทางหน้าคำให้แล้วบัดนี้ คือคิดฮอด
น้ำตา
ไปเรื่อยๆไม่มาเดี๋ยว
ขอปากแดง
อย่าคืนเอิญเบิ่งหอมใจกะม้อยดอกเมื่อยลม
ปากแดงยั่ว
มาลอกเก่าอีกแล้ว
เจ้าผู้ลบตรงลง
รีบ
สิได้หนีไก่หอมไปนอนซ่อนอยู่ไก่ที
เอาแล้วเหรอติแล้วเหรอติ
บัวคือมันหมองเก่าฉันดิ
เอาสโนบีดเอ้ย
รีบทับที่ปากนาที
คันสิว่าย้ายยับย้ายใส่สวยไปหาเงินหาคำทั้งแดนเมืองไทยเมียก็บ่ได้ว่าหยังพ่อก็บ่ได้ว่าหยังดอกลูกเอ้ย
ไอ้แกขออยากล่ำจบไปเดี๋ยวมันล่ำมวนเอาไหม
เอา
อย่าฟอเบาใจเลยขอล่ำจบก่อน
เอา
สวัสดี
เอาพี่น้องลำบ่ทันได้จบนั่นเวลาหากมาไหลบ่อยากไก่พี่น้องเวลาหลันหังด่วนมา
บ่ได้ล่ำ
มื้อนี้
อยากกินอเมซอนแต่ว่า
เจสโนบีด
น้ำตาสาวสโนเบล
น้ำตาสาวสโนบีดมื้อนี้นะครับ เว้าโน้หัวม่วนกันไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับไปฟังกันสวยเขาสวยน้ำล่อน้องอยู่ด้วยกินม้านะครับพี่น้องอาจจะได้ถ่ายคลิปต่อไปหรือบ่ได้ถ่ายพี่น้องก็รอติดตามขอบพระคุณทุกกำลังใจที่พี่น้องของไม่กำลังใจขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่อยากจะสนับสนุนหรืออยากให้กำลังใจ สามก้อนเสานี่แหละพี่น้อง เจต่อเจบีดเนาะพี่น้องเนาะเอาจะสลับครับพี่น้องคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไปสักนี้พอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ